สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอ้า ยืนแล้ว ยืนแล้ว กินนมแม่แล้วบาดนี้ ฝนตกแดดออกพี่น้องมื้อนี้ ตาเกี่ยวอันเฟียงมาให้มันกินพี่น้อง สิแม่นข้าวดอล่ะ ฝนตกแดดออก ฝนจะได้จังตก ฝนตกแดดออกพี่น้องละเบิ่ง <coughs> กินนมแม่แล้วบาด หีดนมแม่คักหลายจะว่าเจ็บหัวนมเบิด ไปกินหญ้า ไปกินหญ้าเลย สิแม่นเจ็บนมล่ะพี่น้อง ลูกดึงนม หีดนมคัก ย้อนแสงจักหน่อยเด้อ เอฟซี สุผู้สุคน มาถ่ายอันควายน้อยให้พี่น้องเบิ่ง เจ็บนม ลูกบ่ได้กินนมเลยมื้อนี้ เวลาได้กินนมไปแต่เช้ามานี่ อ่ะ กิน กิน แน่ ให้ลูกกินนมเด้อ พี่เร็ว มา มาบ่ สายแห่ก็หลุดเบิดแล้วล่ะพี่น้อง แล่นแต่เช้าๆ พุ้นจ้า ฮู้จักความ บ่ค่อยแคะเด้อพี่น้อง บายได้จ้า แต่ว่าแม่สาวนั่น ตั้งแต่ทันได้คลอด บ่ให้ผู้ใดบายเลย บายยาก บัดพอออกลูกแล้วให้บาย ค้ำคูณอยู่ อ่ะ กิน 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 กินเร็ว กิน กินเนาะ เพิ่นเฮ็ดกิน สิได้ไปหาเกี่ยวมาให้มันกินอยู่พี่น้อง เฟียงอันข้าวดอเขาเจ้าเกี่ยวออก นำหนทางบ่อึด เออ มันก็กินอยู่ตั๊วล่ะ บ๊ายบายก่อนเร็ว ดาว ดาว ดาวเอ้ย อีดาวลูกอีทองเก่า <laughs> เป็นตาฮักซื่อๆดอกพี่น้อง เลยเอามาเลี้ยงซอยตากับยาย พอได้แบ่งเบาภาระเพิ่นเนาะจ้าเนาะ เพิ่นก็สิได้พักผ่อน โอ้ เพิ่นนอนแล้วบัดนี้ ไปแล้วเด้อพี่น้องบัดนี้